เป็นเพจที่ยืนหนึ่งเรื่องของการที่ดูแล take care เอาใจใส่ FC F ใจนะคะเพราะฉะนั้นคือ ไม่ว่าแม่ จะพูดอะไรจะคุยอะไรยังไงนะคะ จะต้องดูแล take care เอาใจใส่แบบสุดแบบสับแบบปังอ่ะดื่มน้ำก่อนเนาะแม่ก่อนที่มันจะสำลักติดคอแล้วอาจจะเสียชีวิตกลางไลฟ์ฮะทุลาลักยังไงก่อนโอ้ เธอเอามะม่วงหิมพานต์คุณตาคุณยายของตัวบุ้งมาตอนนี้เธอขึ้นเวรจนไม่มีเวลาที่จะดูคลิปที่แม่ส่งไปทุกช่องทางนั้นหนาหรือยังไงก่อนนี่ทุลาลักนะคะจะเล่าให้ฟังเหตุการณ์วันนั้นหนาคือคุณคุณไปรษณีย์ก็ส่งของแล้วก็ส่งมากล่องใหญ่ไอ้เราก็แบบไม่ได้สั่ง ฉันไม่ได้สั่งใครสั่งในบ้านไม่มีใครสั่งเลยและ ที่สำคัญคือส่งมาชื่อดิฉันจ้ะ ส่งมาชื่อดิฉันสุภาพรเลี้ยงหาปกติแม่ๆที่ส่งของมาให้จะชื่อเพจแม่โบใช่ไหมก่อนแล้วก็ส่งมาไอ้เราก็ <laughs> น่าจะส่งผิดแหละอะไรเราก็ไม่กล้าอะไรใดๆสักสักสิ่งสักอย่างเนาะเรากลัวเขาส่งผิดเนาะอะไรอย่างนี้นะคะเนาะเราก็พยายามนะคะเนาะที่จะโทรไปหานะคะว่า <laughs> ส่งผิดไหมคะโทรไปตอนเช้าอ่ะท่านก็ไม่รับนะคะก็ยังไม่ละเลิกโทรไปตอนเย็นอีกฮัลโหล ฮัลโหล แล้วก็บอกว่าสวัสดีค่ะโบนะคะจากเพจแม่โบนะคะพอดีว่าชื่อที่อยู่เบอร์โทรนี้ส่งของมาหาหนูอะค่ะหนูไม่แน่ใจว่าส่งผิดหรือเปล่าคะอะไรอย่างงี้นะหนูหนูไม่ได้สั่งค่ะอะไรอย่างงี้ คุณยายก็รีบสวนมาเลยไม่ผิดจ้าไม่ผิดจ้าตัวบุ้งเขาเป็นแม่ของหลานให้ส่งของมาให้แม่โบเพจพยาบาลนมแม่และเด็กค่ะเขาเป็นพยาบาลเหมือนกันอยู่โรงพยาบาลตืดๆนะคะเนาะแล้วก็ ใครหนอ ใครหนอแล้วก็แบบว่าตัวบุ้งเออตัวบุ้งแล้วก็เลยบอกว่าอ๋อใช่ที่ใช่ชื่อ Facebook ว่า ทุลาลักอะไรหรือเปล่าคะโอ้ใช่เขาเพราะว่า keyword ที่คุณตาคุณยายนะคะให้มาคำหนึ่งคือเป็นพยาบาลเหมือนกันปึ้งโอ้โหพยาบาลเหมือนกันเยอะมากเลย ปึ้งสองคือปั๊มนมส่งมาให้ลูกกินตลอดเลย นะคะเนาะ key สามคือตอนนี้ท้องเป็นพยาบาลทำงานอยู่บอกให้ตากับยายไปส่งให้ตากับยายไปส่งให้เมื่อวานจ้า <laughs> ตัวมุงคือจุฬารักเธอยังไงก่อนมันลำบากตากับยายไม่ก่อนเราก็เลยบอกอุ้ยขอบคุณค่ะคุณตาคุณยายที่เอ็นดูหนูและตากับยายก็บอกว่ามีอะไรโทรมาหาตากับยายได้นะลูก <laughs> เราก็ ค่ะหนูไม่กล้าโทรไปรบกวนเลยตอนนี้ตากับยายกำลังป้อนข้าวลูกเขาอยู่อะไรอย่างนี้หนูก็เลยบอกโอ้ขอบขอบคุณค่ะหนูไม่รบกวนแล้วค่ะนะคะเนาะ <laughs> โอ้ยตะบุ้งท่านพูดมาจะเยอะตั้งแยะเธออยู่หรือเปล่าก่อนฉันได้รับเรียบร้อยมากแล้วฉันงงไปหมดเลยนะคะเนาะฉันทำคลิปแล้วจ้า นะคะเนาะฉันจะกินให้เธอดูนะตอนนี้เธอเลยนะคะตัวบุ้งคะ อืม ขอบคุณนะคะ อืม บอกคุณตาคุณยายด้วย ไม่ไม่กล้าโทรไปรบกวน คุณตาคุณยายกำลังดูแลหลาน <laughs> กำลังป้อนข้าวหลานอยู่ ไม่กล้ารบกวนอะไรเลยนะคะเนาะโอเคไหมอาจจะตอบคำถามให้แล้วกันแม่ เป็นเพจที่ยืนหนึ่งเรื่องของการที่ดูแล take care เอาใจใส่ FC F ใจนะคะเพราะฉะนั้นคือ ไม่ว่าแม่ จะพูดอะไรจะคุยอะไรยังไงนะคะ จะต้องดูแล take care เอาใจใส่แบบสุดแบบสับแบบปังอ่ะดื่มน้ำก่อนเนาะแม่ก่อนที่มันจะสำลักติดคอ แล้วอาจจะเสียชีวิตกลางไลฟ์